สนับสนุนโดยเซเป้บิวตี้ดริงความสวยดื่มได้เซเป้บิวตี้ดริง
เราอยู่ในที่ที่สว่างนะ ทุกคนมองเห็นทุกคนจับตาถึงแม้ว่าบางทีเรามองไม่เห็นด้วยซ้ำไปว่าใครมองเราอยู่อะแต่ว่าเขาเห็นเราอะ มันก็ต้องแบบวางตัวในระดับหนึ่งอะค่ะ
เคยมานั่งดูผลงานตัวเองที่บ้านบ้างไหมครับ
ช่วงแรกไม่ค่อยกล้าดูมีความรู้สึกแบบอายไม่กล้าดูแต่ว่าหลังๆก็พอเริ่มเล่นละครทีวีเนี่ยมันก็จะมีมอนิเตอร์ซึ่งพอเสร็จแต่ละฉากเราต้องมาเช็คงานของตัวเองอยู่แล้วอะค่ะมันก็ทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่ผู้กำกับบอกแล้วสิ่งที่เราถ่ายทอดไปมันตรงกันไหมมันเป็นอย่างที่คิดไหมอะไรเงี้ย
แล้วมีเล่นเท่าไหร่แล้วก็เล่นไม่ถูกใจผู้กำกับสักทีไหมฮะ
ไม่ได้ ตอนเล่นบัลลังก์เมฆ คือมันเป็นละครเพลง musical แบบเต็มรูปแบบที่พี่นกเล่นแบบเรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่นกรู้สึกมันยากมากอ่ะกว่าจะผ่านตรงนั้นไม่ได้แบบว่า
อะไรที่ยากฮะมันเป็นช็อตไหนซีนไหน
คือร้องเพลง ตอนนั้นแบบคุณมาว่า ไม่ได้นกมันไม่ได้ร้องไม่ถึงนกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อย่างเงี้ยจนรู้สึกว่าโอ๊ยขนาดนี้ยังไม่ได้ก็ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยก็แบบ
เออแล้วทำไงฮะ
นกก็ร้องไห้เลยพี่นกก็แบบว่าไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วผู้ช่วยผู้กำกับเดินแบบเดินมาเป็นไรบอกว่าไม่เล่นแล้วแค่นี้เล่นไม่ได้ก็ไม่เล่นแล้วอะไรเงี้ย ทุกคนก็เฮ้ยเป็นไรเป็นไรใจเย็นพอเสร็จเที่ยงคืนพี่นกก็กลับบ้าน พอก็เด็กก็โทรมาบอกว่าไม่เป็นไรค่ะพี่พักพรุ่งนี้พักก็ได้นะคะอะไรเงี้ยพักหนึ่งวันพอถึงเวลาพี่นกก็มาตามปกติแล้วพี่นกก็แบบ
ให้พักหนึ่งวัน
อ่ะเขาเลือกแล้วนี่เขาก็ต้องคิดว่าเราทำได้นะพี่นกก็เลยรู้สึกว่าก็ลองสู้พี่นกก็โอเคพยายามทำไปให้ดีที่สุดพอมันผ่านจุดนั้นไปได้แล้ววันที่เราแบบว่ามีคนบอกชอบมากเล่นดีดูแล้วแบบมีความสุขร้องไห้กับมันหัวเราะกับมันแล้วเรารู้สึกว่า โอ้โหเราผ่านตรงนั้นมาได้ดีนะที่เราไม่กลับหลังหันหลังกลับไปอ่ะ
ต้องมีคนขีดทางให้ไป อย่ามาขัดใจ สอนให้ต้องทำอย่าอ้างเหตุผลแม่สั่งไปนั้นไม่เข้าใจ จงทำตามทุกคนต้องฟัง แม่ไม่ฟังเราบ้าง ต้องทำตามทั้งหมด เพราะนี่คือคำสั่ง
พี่นกครับอย่างตอนที่ดูที่มอนิเตอร์อาจจะคิดว่าดีแล้วพอกลับมาดูที่บ้านอย่างเงี้ยเคยคิดไหมว่าทำไมวันนั้นฉันไม่เล่นเพิ่มตรงนี้เข้าไป
อือหือ มีบ่อยเวลาที่เราอ่านเราจะรู้ว่าเอ้ยฉากเนี้ยไคลแม็กซ์อันเนี้ยสำคัญมากเฮ้ยต้องดีอันนี้ฉากสำคัญอย่างนี้อย่างนี้ก็จะมีความตั้งใจที่จะไปเล่นแล้วทุกครั้งที่เล่นนะมันจะไม่ได้อย่างที่เราคิดเลยทุกครั้งเลยอะกลับมาบ้านแล้วแบบ
ครับ อ่า อืม
โอ้ยทำไมร้องไห้ไม่ได้อย่างนั้นทำไมแบบไม่เล่นแบบนี้อะไรเงี้ยมันจะรู้สึกติดมาอยู่ในใจแบบหลายวันเลยทีเดียวแบบหลังๆพี่นกก็มาคิดว่าเป็นเพราะเราแบบกดดันตัวเองเราคาดหวังกับมันมากไปเราตั้งใจพยายามกับมันมากไปหรือเปล่า
ตั้งใจเป็นสิ่งไม่ดีอะฮะ
เป็นสิ่งดีค่ะแต่บางทีที่มันมากไปอ่ะพอมันมากไปมันก็เหมือนจะเกินมันไม่มีความพอดีอ่ะเราก็ค่อยๆปรับตัวกับมันว่าอ่ะโอเคเราคิดซะว่าฉากนี้มันก็สำคัญเท่าๆกับฉากทุกฉากกันแหละเราอย่าไปคิดว่ามันพิเศษไปกว่าใครเลยแต่เราทำทั้งหมดให้ดีดีกว่าไหม แล้วพอทุกครั้งที่ทำนะมันจะดีกว่าทุกทีเลยอ่ะ
ตกลงเราจะมาเถียงกันเรื่องนี้อีกแล้วใช่ไหม อย่ามาแสดงท่าทีแบบนี้กับฉันนะ ไปบอกให้ไป
เวลาที่พี่นกแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับบทอะไรก็ตามบทร้ายบทดีอะไรมันมีผลต่อชีวิตจริงไหมครับ
ช่วงแรกๆมีบ้างเหมือนกันนะคะอย่างตอนมีช่วงหนึ่งพี่นกเล่นเรื่องน้ำซอสทราย
ครับ
ก็จะเป็นเมียหลวงที่ค่อนข้างเคร่งเครียดงุ่งงี้อย่างงี้กันก็กลับมาบ้านก็จะมีอาการอย่างนั้นพี่นกชายก็แบบเฮ้ยโคตรดุเลยแบบอะไรอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยหรือตอนเล่นดารายันเป็นผีอย่างเงี้ย แล้วลูกพี่นกเขาก็กลัวเขาก็บอกว่ากลัวแม่ที่แม่เป็นหน้าเป็นกะโหลกเป็นผีอะไรเงี้ยพี่นกชายเขาก็บอกว่าเป็นนกจะเป็นเวลาที่แบบนกเล่นเรื่องไหนนกจะมีแบบอาการของ character ตรงนั้นเนี่ย แต่สิ่งที่มีผลกับพี่นกมากๆตอนที่พี่นกเล่นเรื่องล่าอันนี้พี่นกรู้สึกว่าตัวเองแบบอยู่กับมันมากไปมากจนแบบใช้ชีวิตปกติไม่ได้เลยอะ เรื่องล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบว่าของแม่ลูกที่ถูกข่มขืนผู้ชาย7คนข่มขืนทั้งคู่เลยอะพร้อมๆกันอย่างเงี้ยแบบลูกก็เป็นบ้าไปเลยแม่ก็เริ่มแบบมีความแบบเป็นจิตๆอะไรนิดหน่อยแล้วก็ปลอมตัวฆ่า7คนนี้เลยเราก็รู้สึกแบบโอ้ยงานนี้ยากต้องทำให้ดีทำให้ได้อย่างเงี้ย ก็อินอยู่กับมันมากแบบอ่านบททุกวันอ่านแบบว่าตายแล้ววันนี้ฉันจะฆ่าคนนี้ ฉันจะฆ่ามันยังไงฉันรู้สึกกับมันยังไงไอ้คนนี้มันเป็นอย่างนี้แบบจะคิดอะไรไปใหญ่แล้วแบบทุกคนก็จะบอกมันบอก
ดูเป็นเหมือนตัวละครตัวนั้นเลย
ทุกคนก็จะแบบบอกนกแบบหลังจากนั้นนะแบบว่านกน่ากลัวมากช่วงที่เล่นเรื่องล่า ตอนนั้นลูกพี่นกยังเล็กๆพี่นกอยากอ่านนิทานให้เขาฟังก่อนนอนอ่านเสร็จพี่นกก็แบบตาลอยแบบคิดไปแล้วเอ้ยจะทำอะไรแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้ ลูกพี่นกก็แบบแม่แม่อย่าไปเล่นละครลุงงัดเลยแบบแม่เป็นอย่างเงี้ยแม่อย่าไปเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบเราเป็นอะไรอ่ะแบบ บ้าไปแล้วอ่ะ
แล้วทำไงถึงกลับมาสู่สภาวะปกติได้
พี่นกถ่ายไปได้สัก3 เดือนพี่นกก็รู้สึกแบบตัวเองแบบไม่ไหวแล้วอ่ะกดดันมากแบบเครียดไปหมดทุกอย่าง ก็ไปถ่ายรายการที่เสถียรธรรมสถานนะคะ
ครับ
ก็เจอแม่ชีสันสนีไม่รู้ท่านคงเห็นมั้งหรืออะไรไม่ทราบท่านก็แบบเทศใส่เลยอะทำอะไรให้มันมีความพอดีนะเป็นนักแสดงก็เป็นไปกลับบ้านก็ไปเป็นแม่ไปเป็นเมียกลับมาบ้านแล้วก็ทิ้งงานไปแยกแยะให้ถูกเทศจนแบบว่า1 ชั่วโมงอะพี่นกหลุดเลยอะกลับมาแล้วแบบว่า ใช่แบบพี่นกแบบ ทำอะไรมากเกินไปแบบว่าทุ่มเทกับมันมากเกินไปหรือเปล่าการแสดงก็คือการแสดงเราต้องแยกแยะต้องไม่เอากลับมาบ้านนะ
แสดงว่า
แยกมันไป
แสดงว่าตอนนี้เล่นเรื่องที่เป็นหนังบู๊ละครบู๊บู๊อย่างนี้เนี่ยกลับบ้านมาไม่บู๊
โอ๊ย ไม่ต้องไปยิงใครแล้ว <laughs> พี่นกชัยปลอดภัยแน่นอนนะคะ
<laughs> ครับ
ช่วงแรกๆที่พี่นกแบบมีครอบครัวตอนมีลูกใหม่ๆพี่นกอุ้มลูกไปไหนก็เดินเข้ามาจิกแก้มเงี้ยโอ๊ย
ครับ
อย่างงั้นแบบเขาเป็นลูกเรานะเขาไม่ได้เป็นดาราซะหน่อยมีบางคนมาที่บ้านโดยที่พี่นกไม่รู้ตัวก็มีมันดีหรือไม่ดีนะมันแบบเข้ามาใกล้เรามากเกินไปหรือเปล่าอะไร